มันจะไม่รกแล้ว แล้วพวกเนี้ยทำไมพ่อปลูกต้นสักมั่งพยุงปนกันเพราะอะไร เพราะเราต้องการวัชพืชคือพวกเห็ดโคนเห็ดอะไร พวกเห็ดโคนเห็ดเผาะมันจะขึ้น ถ้าปลูกสักอย่างเดียวมันจะไม่ขึ้น นี่คือส่วนหนึ่งที่พ่อศึกษามาตั้ง ต้นไม้พวกนี้เราไม่ได้ซื้อเราขอเขา ตรงป่าต้นน้ำที่เราบอกตรงนี้นะ เนี่ย ถ้านั่นนะฝนตกแล้วมีทะเลหมอก เกาะเป็นฟิล์มหมดเลย พวกนี้บอกว่าชอบอยู่ปลายไร่มันมองเห็น
ใช่ใช่
มันสวน ที่ยาก อันนั้นมันจะเป็นเวิ้ง
เป็นเวิ้ง
เว้นที่ไปสองแปลงก็อ่างเก็บน้ำห้วยยาง ของเราทำอ่าง
โลไหมพ่อถึงโลไหม ไม่ถึงโลเนี่ยเป็นอ่างเก็บน้ำ
นี่ต้นกาสะลองอ่ะ รู้จักกาสะลอง
รู้แต่ชื่อ
เนี่ยกาสะลองหรือต้นไผ่ ชอบ
<laughs> มีทุกอย่าง
เมื่อวานหลานออม เมื่อวานหลานออมถาม ยายยายบอกว่ามีมังคุดไหมบอกไม่มีมังคุดอ่ะ
เนี่ยมังคุด
ของผมปลูกที่บ้าน
เนี่ยพยุงเนี่ยพยุง
มาดูชาวสวนรถต้นนา ต้นไม้ <laughs>
ต้นนี้ก็ใช่แหละพยุง นั่นแหละต้นตอง เนี่ยพ่อตัดหญ้านะ
<laughs>
มันลกต้นกล้วยหวาน น้ำมันดันมันไม่ก้านยาวก้านยาวผมปลูก มีก้านยาวมีหลงลับแล มีชะนี มีอะไร ก็ หลายอย่างกันนะ
อันนี้เป็นต้นแรกๆที่พ่อลง
เนี่ยที่คนเพราะน้ำมันไม่พอให้มันต้องน้ำแรงกว่าปลูก ถึงจะดันต้นนี้ได้
กี่ปีแล้วเนี่ยฮะ ต้นเนี้ย
กี่ปีแล้ว เนี่ยเรียน
อันนี้หลง ลับแล
ตั้งมา ราคาเกอร์แมลงใช้เนี่ยถ้าพ่อเขามา มาปลูกก็ ร่วม10 ปีแล้ว
มะขาม มะขามยักษ์
ที่บอกแถวนี้ไม่มีใครทำเลย
พ่อพันต้นนั้นต้น500 เดี๋ยวพ่อปิดน้ำ
ไปเดินทัวร์
แต่ก่อนเนี่ย ต้นนั้นมันไม่เคยปลูก รู้หลักปลูกเลยแล้วเขายังปลูกไม่ได้เลยเอาแต่ก่อนน่ะเหรอ เขาไปเอาดินบนภูเขา
อืม
อ๋อตอนฉลอง ภูเขาไฟ เออเวลา แล้วปีที่แล้วผลผลิตดีไหมล่ะ ปีที่แล้วไม่มีของใคร ตะกอนเขาก็ได้นะหลายหมื่น เขามาดีรุ่นเดียวกับเรานี่ไม่ได้แต่ เขามีพร้อมทุกอย่าง มีระบบน้ำมีทั้งเงินมีทั้งปุ๋ยเรามัน โอ้โห เราก็ต้นกับแข้ง
เกษตรผสมผสานมีทุกอย่างฮะ ต้องปลูกกล้วยแซมใช่ไหมฮะ เพื่อให้มีความชุ่มชื้น
ก่อนเลยปลูกกล้วยก่อน ปลูกกล้วยก่อน แล้วก็ลงแต่ถ้าต้นใหญ่ๆเพิ่งมากล้วยแซม อ๋อทักถามว่า เราต้องปลูกกล้วยแซมเพื่อให้มันมีความชุ่มชื้นใช่ไหม
กล้วยมาปลูกไว้ก่อน10 กว่าปีแล้วเนี่ย
ปลูกไว้ก่อน
ทีนี้พ่อไม่โละทิ้งพ่อก็ปล่อยมันได้กินมั่ง นู่นน่ะไปยันนู่นน่ะ
หลักๆก็กล้วยมาก่อนเลยเพราะทักเห็นกล้วยเยอะ
กล้วยก่อน
กล้วยเสร็จแล้วก็ปลูกต้นไม้ขึ้นมาที่หลัง
นั่นแหละ
เพราะว่าตอนแรกไม่รู้จะปลูกอะไรก็
กล้วยมันได้เงินก่อนไง
ลงกล้วยก่อนได้เงินก่อน
กล้วยมันได้เงินก่อนเพื่อมาช่วยพยุงเรา
มันได้ทุกปี
มันไม่ได้มาก
ได้ทั้งปี
ได้ทั้งปีนี่ไง
มันได้ตลอด ต้นนี้พอ
เห็นเปล่า
ต้นสัก โหนี่ขึ้นสูงแล้วนะ
เป็นไง เป็นไงเนี่ย
เนี่ยเพิ่งลงมา
นี่ต้นสัก นี่ต้นสักนี่ไม้แดง
ปีแล้วนะต้นสัก2 ปี 3 ปี
ฮะ
2 ปี 3 ปี
2 ปีกว่า
2 ปีอันนี้โควิด ปลูกตอนโควิดถึงบอกว่าทักว่ามันไม่น้ำไม่ท่วมปลูกทิ้งไว้เลยนะไม่ต้องไปดูแลมัน
ที่พ่อปลูกป่าเพราะอะไรพ่อตัดสินใจหลายปีมันน้ำพ่อมาไม่ถึงปลูกต้นไม้ไม่ได้ตัดสินใจปลูกป่าเลย ปลูกป่าเพื่อให้ลูกไว้ปลูกบ้าน พ่อบอกลูก3 คนมาอยู่ปลูกบ้านไม่สักได้คนละหลังอ่ะ แล้วแนวรั้วนู่นอีกนะ
อ่า
ส้มโอเริ่มมีลูกแล้ว
สวย จะเห็นว่าลูก
ตรงไหนไม่มีลูก
นี่ไง พันธุ์อะไรฮะ พันธุ์อะไร
นะ
พันธุ์อะไร
อันนี้มันขาวจำปา ขาวมีขาวจำปากับทองดี เนี่ยไม้ดูสักอีกนี่เนี่ย มันใหญ่ไหมเนี่ย
อืม
เนี่ย
ลูก
ไ
มะกอก
ม้แดง
อ้ำไม่แดงเหรอเนี่ย
ก็ดูนะ
ต้นคล้ายๆมะกอกน้ำ
กล้วยมันปลูกอยู่แล้ว
อืม
กล้วย10 กว่าปีแล้วพ่อมา ตัดสินใจเอาต้นไม้มาลงไปขอไม้เขา มาลงปลูกอาศัยร่มกล้วยตอนเล็กๆ ขนาดทั้งสองฝั่งเนี่ยของเยอะๆเขาตัดหญ้าลง ตรงนี้ก็ทำตัดหญ้าเพราะที่เราไปยันนู่นที่เราไปยันนี่
อืม อืม
ถ้าตัดต้นเนี้ยที่มันโตไว
หมอก เทเต็ม
ข้าวหมอก เดี๋ยวพ่อตัดหญ้าหมด ปลูกทั้งนั้นเลย นี่ตะปุ้ยอยากได้พวกไม่ได้บอกผมดู ตรงนู้น มันจำไม่ทันไงเราไม่ได้ทำอย่างเดียว เนี่ยต้นไม้ทั้งนั้น
เป็นความภูมิใจ
นี่มะกอกป่าพอทักอ่ะ
เดินขึ้นมาก็เหนื่อยอยู่
ฮะ
เดินขึ้นมาก็เหนื่อยพ่อทักบอก
ก็เนี่ยพ่อต้องรดน้ำพ่อต้องวิ่งไล่รถกันนู้นอันนี้ต้องลากบางทีไม่มีสปริงเกอร์เราก็ต้องพ่อต้องลากสายไปรถเองไง มาบอก ถ่ายไปอวดตะปุ้ยเนี่ย อยากได้เนี่ยพ่อพูด
ป่ามะยม
พ่อมาซื้อเนี่ยมันไม่มีที่มันที่โล่งๆไม่มีที่ ตอนนั้นพ่อมาขุดหลุมปลูกกล้วยอ่ะตอนนั้นนะพอแบกกล้วยมาพ่อเป็นลมไอ้การ
<laughs>
มาช่วยแบกกล้วยมาปลูกแล้วมันหินนะมาทับเนี่ย แล้วพ่อขุดโอ้โหโบกมือแตกยักษ์เลย
อ๋อเป็นทางขึ้น ถึงนี้อ่ะสุดถึงนี้นะฮะ ใช้ร่วมกัน ไหม เป็นทางสาธารณะไหมฮะ
นี้เป็น รู้เปล่า พอ พักเนี่ยคือกำลัง แจก แจก มันรัดออกมา แล้วเนี่ยพอมีน้ำแล้วที่ไหนอะ
ไม่อันนี้เขาน้ำท่วม
รัดมันตาย ข้าวมัน มันลงไปนี่
ปลูกไว้สัก
แต่ เราเนี่ยสามคนจอง
<laughs>
เอาล่ะ จองไว้ไหมล่ะ
ส ชิงช้า โตกว่านี้จากเสาชิงช้าครับผม ที่อ่างทอง
นี่มันก่อน มันขึ้นมาก่อน
หมายถึงเขาทำยังมาจากเสาชิงช้า
เหรอ
เอาเนื้อเยื่อ
มาเพาะเอง
ของเขาแจก ผมก็เลยไปปลูกที่อ่างทอง ต้นใหญ่กว่านี้
อ่ะแล้วมันไม่โดนน้ำท่วมอ่ะ
ก็ตายแล้ว เสียดายมาก
ต้นใหญ่กว่านี้นะต้นมัน
จะเอางี้เปล่า
เงาะพันธุ์อะไรฮะ
เงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียน
ไม่จำเป็นจะต้องเอาที่นู่นที่นี่
โชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิโชว์
หวงบอกว่า ลุงทำไมเงาะมันอร่อยลุงอ้าวก็นี่แหละลุงถึงบอกคุณป้อมไง บอกคุณตั้มไงว่านี่แหละ
มาคือ มันหวาน
เงาะโรงเรียน คนนี้เป็นคนปลูก <laughs> มีทุกอย่าง
ตากันเยอะชอบด้วย
ตัดตาล ตัดตาลเรียบร้อย ลงเรียบร้อยตัดตาล
โอ้ลูกหนึ่ง เอาไว้เอาไหม
มันมีขนาดแก่
เอาไว้เอาไหม
รอบนี้ลูกใหญ่นะ
โน่นลูกหนึ่ง
เอามันหลงมันก็สมบูรณ์ไง สมบูรณ์ให้นะ
เนี่ยลูกใหญ่เนี่ย
นั่นลูกหนึ่ง
ปกติกินได้แต่ลูกเล็ก
สวยเกิน
ไอ้นั่นมันมาเอาหมดเลยเงาะมีแค่4ต้นเนี่ยที่รอดได้ มันมาเอาหมดเลย มันเอาไปขาย
เงาะโรงเรียนจากสวนกวางทอง <laughs> อันนี้กี่ปีพ่อ
อันนี้ 5-6 ปี แต่มันไม่ใช่เพิ่งมีลูกมันมีลูกมา3-4 ปีแล้ว
อืม ได้
เน่าแล้ว
เน่าเหรอ ไม่ลูกเล็กนะ ลูกใหญ่นะนี่
ปกติไม่ได้กินลูกมันเล็ก ขายก่อน นี่มันหลงไงพ่อบอกมันหลงมา ก็เลยได้ลูกใหญ่
อ้าว
ที่กูชอบกินน่ะ ที่ไปกินของไอ้นั่นน่ะ ที่ปูชอบกินอ่ะบอกหมอนทองไม่อร่อยที่ไปกินของไอ้เจิดอะบายเจิด ไม่ใช่กบ
มันลูกเล็กๆอ่ะพวงมณี
ไม่ใช่พวงมณี
ลูกเล็กๆอ่ะ
หล่นลับแล
ไม่ใช่หลงลับแล
ไม่ใช่หลงลับแล
เดี๋ยวนะชื่ออะไรวะ นึกไม่ออก ลูกมันเล็กๆอ่ะ คล้ายๆพวงมณี
มีทุกสายพันธุ์
เนี่ยกระท้อนเลย
อ๋อเป็นต้นใหญ่ตายแล้ว
ก็บอกว่าต้นใหญ่ผมบอกว่าทักเมื่อวานต้นมันใหญ่พอทักต้องเอาออกปลูกไม่ได้ในบ้าน
นี่มันไม่นี่มันอีต้นที่พอโคนไปมันโอ้โห
โอ้ย
มโหฬารเลยนะ
นี่ถ้าต้นที่พ่อโคนนี่สูงอย่างงู้นเลยพอทักสูงอย่างงู้นเลย
ปีนอย่าง
ตัด
บัง
ใหญ่
แต่ง
หลังคาพอทักแน่นอนแล้วใหญ่ๆ
ต้นนั้นไอ้ปูชอบนั่นนะ
คนนี้เยอะเลยต้นพ่อตัด ใหญ่
แต่ไม่ได้ลดคือลำไยเนี่ยลำไยพันธุ์อีดอเนี่ย
ใช่
อะไรอ่ะ
ปลูกบ้านเลยปลูกกระทงอะไรชอบปลูก
ใช่ใช่ใช่
ที่พ่อทักไปยืนอ่ะไม่ต้นหญ้านะ
<laughs> หาป่า ต้น
เนี่ยพอทักเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เนี่ย ไว้ เห็นเปล่า เงาะน่ะมันแห้งเพราะพ่อไม่มีน้ำที่ปีที่ผ่านมาเนี่ย รู้ป่ะพ่อยังไม่มีเวลาที่จะตัดเลยมันแห้งทั้งดอกทั้งลูกแห้งหมดเลย
อืม
แล้วทีนี้มันขึ้นมาแตกมาใหม่
น้ำไม่พอ
เดินเข้ามา ไม่ทัน
เนี่ยเกษียณนะ เห็นเปล่ามันออกดอกเริ่มติดลูกแล้ว ถ้าดอกมันแห้งนะมันจะไม่ติดลูก เทคนิคอันเนี้ยมันไม่มีคนรู้ เขาไปศึกษาจริง เขาบอกว่าทำไมต้องฉีดพอไม่ได้ฉีดฮอร์โมนไม่ได้อะไรเลย
ธรรมชาติเดี๋ยวพ่อ
ฮะ
ธรรมชาติใช่ไหม
ธรรมชาติ
มะยงชิด
เห็นเปล่ามองด้วยตาเปล่ามันเริ่มติดเป็นตุ่มแล้ว ต้นปีนี้ต้นมันไม่สมบูรณ์น้ำมันไม่สมบูรณ์ นี่มันยังออกไม่หมดนะ
มันสูงเนี่ยมันปลูกได้น้ำไม่ท่วมรอดหมด แล้วพันนี้ ไอ้ลกไม่ยากนะ
เห็นป่ะที่พ่อพูดเนี่ย
อันนี้คือ ลำไย
มันเริ่มเป็นตุ่มแล้ว เริ่ม
มะยงชิด
เอามายงชิด
ถ้าไม่ให้น้ำไม่สมบูรณ์นะ
ลำไยมันจะพุ่มกลมกว่านี้
มันจะ เห็นป่ะพ่อที่พ่อพูด
ใช่เหมือนกันก็มันเหมือนมะม่วงอ่ะแต่ลูกใช่ครับ
วางใหม่
อันนี้ 20
เพราะไอ้เนี่ยมันเล็กมันให้น้ำอยู่แถบเดียวมันต้องวางสองอันคู่ นี่วางแบบนี้
อืม
แล้วพ่อจะเปิดน้ำให้ดูว่ามันจะออกมาแบบไหนถ้าอย่างนี้ อันใหญ่
กลับไปเนี่ยคิดเรื่อง ที่คิดเรื่องไรเนี่ย
เห็นป่ะพ่อทัก ถ้าวางสองอันคู่มันจะให้รอบต้น
อ่า
ใช่ป่ะรอบต้นแล้วการกระจายน้ำเราศึกษาว่าไอ้รากมันไปยันพุ่ม พุ่มมันอยู่ตรงไหนรากมันจะไปตรงนั้น อย่างเงี้ยมันก็ได้แถบเดียว แต่เรายังไม่มีงบที่จะทำแบบนั้น
มันก็จะงามทางนี้
มันต้องใช้งบอีกเยอะต้องวางปันใหม่วาง นั่นใหม่ เห็นป่ะระบบให้น้ำเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้แล้วท่านก็จะรู้ใจ เขาไม่เคยมีความรู้มาศึกษาด้วยตัวเอง แต่ทำด้วยตัว คนที่เนี่ยเขาตอนแรกเขาพูดถึงพ่อว่า
<laughs> โอ้โห หัวใจของการทำไร่
เนี่ยหัวหน้าทางหลวงมามันนั่งกินตรงนี้ มันบอกโอ้มันอร่อยมาก เนี่ยอย่างที่พ่อพูดคนที่ทำสวนมะยงชิดเขายังไม่รู้เลย นี่ยังไม่ออกนะเพราะต้นมันไม่สมบูรณ์ มันกำลังแทงดอก ถ้ามันออกเต็มพอต้นมันสมบูรณ์มันจะโอ้โห
ต้องไปหาพันธุ์ที่ไหนฮะ มาเอาที่นี่นะถ้าจะปลูก
ปุ๋ยไม่มีไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ไร่สวน กวางทอง
เบาๆ แต่ทุกอย่างคนเข้าทำเกษตร ลงเองทำเองตายทุกอย่าง เนี่ยเราพอคิดนี้ก็ออก แต่เท่านั้นแต่มันไม่สมบูรณ์ ผมก็ต้องดูแลมัน แต่เราก็อย่าไปใช้เคมีทั้งหมด แต่เราก็ต้องใช้มั่ง ถ้าไม่ใช้เคมีเลยนะใช้อินทรีย์ มันจะไม่ดีแต่ทดแทน นี่คือเราต้องเรียนรู้กับมันด้วย ต้องสนใจเลย ต้นไม้มันเหมือนลูกเราเหมือนเราเลี้ยง